พี่น้องปองปายสุขทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงถึงเจ็ดโมงตอนนี้เราก็เต้ยลาแล้วแล้วเล่นอยู่บ้านโพน อำเภอเชียงยืนจังหวัดสารคามครับผม สภาพว่าปอไปที่หัน เบิ่งเบิ่งเบิ่งวันนี้เรานั่งในโดมเพราะว่าเอ้ยถ้านั่งในศาลาเพราะว่าเราคิดว่าฝนจะตกแต่ว่า ฝนก็บ่ตก แต่ว่าหน้าเราก็บ่ได้หยือเดะ นี่นี่เบิ่งเบิ่ง แต่ละคนกำลังเก็บตอนนี้ทุกคนกำลังเก็บของครับ มาครับแค่เรียบร้อยแล้ว แต่ละคนหอบพะรุงพะรังแล้วครับอันนี้ก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยัง เป็นนั่งชิลๆท่าครับเพราะว่า เก็บของแบบ ก่อนเต้ยลาแล้วเรียบร้อยแล้วเก็บของไว้ท่าแล้วคืนหนึ่งแล้วก็เต้ยลาแล้วก็มาเก็บของอีกคืนหนึ่ง มันเมื่อยตรงเครื่องขึ้นฉากเบิดคืน แต่ไม่เป็นไรครับสู้ๆแล้วก็ต่อด้วยขับรถครับผม แก๊งวนไปครับ เนี่ยแต่ละมื้อข้อยแบบว่าเก็บของแล้วข้อยก็ต้องมารอซุมนี้ล่ะ คือแบบช้าไม่ไหวแล้วก็ที่ก็รกไปทั่ว เบิ่งขนาดหม้องข้อยเก็บแล้วเดะนี่โอ๊ยดูสะอาดคัก เหมือนฟีลแบบเหมือนเพิ่งตั้งของใหม่อันนั้นอะไรอะ
ทำขิงทำขิง
อิหยังอะ
วันที่ตัวเองเก็บช้าเข้า
อิหยังอะ โอ้ที่นั่งอะไรอะ พนักงานสุดสวยของเราครับ อืม เป็นพนักงานของเราพนักงานสุดสวย เหมือนอึมสลิมบึมบึง
ไม่ได้สวยนะคะ ไปยืนถ่าย
เก็บนั่นเก็บมันแล้วนั่นอย่ามาหายืนไทย
เสร็จแล้วค่ะ
พร้อมเดินทางแล้วนี่
แม่ใส่นี่ไปก่อน